ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องของที่ สั่งซื้อจากแอปของเซเว่นนะครับช้อปปิ้งนะครับ เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับ น้ำผึ้งแท้ packing ก็ เดี๋ยวดูว่าข้างในมีกี่ซองนะครับ อันนี้ก็ราคาทั้งหมดก็อยู่ที่ ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ดูที่มันจะมีกี่ซอง อืม เนี่ยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืม น่าจะ หกซองเดียว อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้า หกซอง โอ้ ซองใหญ่มากเลยครับ ดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ ชนิดเข้มข้นนะครับ ตาบีสไมล์นะครับ อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ น้ำผึ้งผสมมะนาวยี่ห้อ บีสไมล์นะครับ เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับ ผสมมะนาวข้นๆเลยนะครับ ข้นๆเข้มข้นเลยก็ สั่งซื้อจากแอปช้อปปิ้งนะครับของเซเว่นนะครับ ก็เพิ่งไปรับมา เมื่อวันก่อนนะครับ ก็วันนี้จะทำสองแบบนะครับทำ ทั้งแบบเย็นนะครับ แล้วก็แบบร้อน แบบร้อนนี่ก็จะ ใส่กาแฟนะครับ เพราะว่าปกติผมชอบกินกาแฟเนาะ กาแฟดำนะครับ ผสมน้ำผึ้งนะครับ แต่วันนี้จะ มีมะนาวด้วยนะครับ บีสไมล์น้ำผึ้งมะนาวนะครับ จะลองดูว่า ใส่กาแฟแล้วจะเป็นรสชาติแบบไหนนะครับสำหรับคอกาแฟอย่างเรานะครับ ส่วนส่วนเย็นก็ ก็ใส่น้ำแข็งธรรมดานะครับ ก็ เเห็น เอ่อตามฉลากบอกว่า ถ้าเย็นก็ หนึ่งซองนะครับเอ่อใช้หนึ่งซองนะครับ เอ่อต่อน้ำประมาณแก้วนึงนะครับ ส่วนถ้าเป็น ใส่กาแฟร้อนก็ประมาณครึ่งซองนะครับ ประมาณครึ่งซองนะครับ เอ่อเดี๋ยวจะ ลงมือทำนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีที่ฉีกนะครับ นี่ครับ ง่ายๆ เอ่อครึ่งซองนะครับ อืม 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 เป็นรสชาติที่ อร่อยแล้วก็แปลกครับแปลก เอ่อพอจิบกาแฟไปเนี่ยก็ รสชาติกาแฟก็ยังอยู่นะครับ หอมกาแฟแล้วก็รสชาติหวานอ่อนของน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็รสเปรี้ยวของมะนาวนะครับ รู้สึกจะเปรี้ยวนำมาหน่อยนึงนะครับ และทีนี้กลิ่นของมะนาวก็จะ แทงขึ้นจมูกนะครับ โล่งโล่งจมูกมาก ชื่นใจครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ กินมะนาวด้วยก็ดีนะครับ ดี เพราะว่า เป็นการต้าน เชื้อโรคที่กำลังมากันนะครับ โควิดนะครับ แน่นอนครับ ดีครับ เพราะว่า มะนาวจะนำก่อนเลยครับ ออกเปรี้ยวแล้วก็ แทงขึ้นจมูกโล่ง โล่งจมูกแล้วครับ โล่ง รู้สึกโล่งครับ ดี ดีมากครับ แนะนำครับ เอ่อพอดีนี่เป็นแก้วแบบสูงหน่อยครับ ผมก็จะใส่ประมาณ ถ้าเป็นแก้วปกติก็ เกือบเกือบเต็มแก้วนะครับ ก็ คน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 นะครับ ก็ เดี๋ยวก็ใส่น้ำแข็งนะครับ ลองใส่สัก สามสี่ก้อนนะครับ แบบเย็นก็จะให้ลูกสาวลองชิมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าสมัยวัยรุ่นก็จะชอบแบบเย็นๆเนาะ ชอบดื่มเย็นๆนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลอง อุ้ยมันสดชื่นค่ะแล้วก็ มันไม่มีรสชาติแบบเข้มข้นเกินนะคะมันพอดีมากๆเลยแบบ
ไม่หวานเกิน
ไม่หวานเกินแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกิน
เพราะเป็นน้ำผึ้งไงลูก
ใช่
เขาทำจากน้ำผึ้งแท้ แล้วก็มะนาว แล้วก็มะนาว
หุยอันนี้คือดีมาก
ได้กลิ่นมะนาวไหม
ได้กลิ่น มันมีความเปรี้ยวแต่แบบเปรี้ยวไม่สูงไม่มากเกิน
อืม ซองหนึ่ง
อืม
ต่อน้ำหนึ่งแก้ว ต่อน้ำหนึ่งแก้วครับ
อร่อยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งแบบเคยไปกินตามแบบร้านร้านขายน้ำอย่างเงี้ยแล้วเราสั่งแบบ น้ำชามะนาวหรือแบบ น้ำอะไรแบบเนี้ยค่ะฮันนี่เลมอน
อืม
แล้วเรากินไปมันก็แบบบางครั้งก็หวานไปบางครั้งก็เปรี้ยวไปมันแบบไม่ไม่พอดีกันอะไรอย่างเงี้ยรสชาติแต่นี้คือโอเคมากแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ
อื ม โอเคครับ
รู้สึก fresh มาก
ต่อไปเราซื้อติดรถได้เวลาเดินทางเพราะว่าครอบครัวเราชอบเดินทางครับก็ติดรถ่
ใช
ก็ชงในรถได้ดื่มแบบธรรมดาก็ได้ไม่ไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้หรือแวะซื้อน้ำแข็งก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับ พกพาสะดวกครับเวลาเดินทางครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ทั้งร้อนทั้งเย็นก็ โอเคเลย
โอเค
สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเด่นวาไรตี้แล้วก็ ยกกี้สกิปปี้ Channel ครับ
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย